ไปหาน้องแฝดอยู่โรงครัวไป
อ่า โอ้ยขวดไง ครับ
รวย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 ทำไมท่านไหนเบิด
มาท่านได้เบิดได้น่ะในมือน่ะ
ทำไมท่านไหนเบิด เก็บได้ไหม เอาก็ไปถ่ายรูปไว้กี่
เอาแต่เต้นออกกัน เอาแต่เต้นออก
37บ่
ระวังหลังเจ้าเลย
ใช่ป่ะ
เนี่ยไม้ตัวคือตัวเนี่ยว่า
เจ็ดนะ เจ้าหลังโตตี
เลขทูบนะครับเลขทูบนะครับ
สามตรงมา
สามตรงมา ยัง มันถ้าได้หอดหมองแก่น ไปหอดหมองแก่น